ออกุสต์ กองต์ กับแนวคิดปฏิฐานนิยม ชีวประวัติของออกุสต์ กองต์ ออกุสต์ กองต์ เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เสียชีวิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด รวมอายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นนักสังคมวิทยาชาวฝรั่งเศส เกิดวันที่ สิบเก้า มกราคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองมอนเพลลิเออร์ ประเทศฝรั่งเศส ในขณะนั้นเป็นช่วงที่ประเทศฝรั่งเศสเกิดความยุ่งเหยิงทางการเมือง และต่อมาก็เกิดการปฏิวัติในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นักสังคมวิทยาส่วนใหญ่ยอมรับกันว่ากองต์คือคนแรกที่เป็นผู้ก่อตั้งวิชาสังคมวิทยา เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดคำว่า โซเชียลโลจี แนวคิดปฏิฐานนิยมของออกุสต์ กองต์ คำว่าปฏิฐานนิยม นั้นถูกนำมาใช้ครั้งแรกในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โดยออกุสต์ กองต์ ผู้ให้กำเนิดสาขาวิชาสังคมวิทยา ดังจะเห็นได้จากผลงานหนังสือของเขา ที่ชื่อว่า A General View of Positivism ทัศนะทั่วไปที่เกี่ยวกับปฏิฐานนิยม กองต์เสนอว่าสังคมมนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าที่สูงขึ้น โดยลำดับเหมือนขั้นบันได เรียกว่ากฎบันไดสามขั้น ขั้นแรก ขั้นเทววิทยา หมายถึงขั้นของสังคมมนุษย์ยุคเดิม ที่เชื่อในเรื่องอำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติ เชื่อเทพเจ้า และเชื่อว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ในโลกธรรมชาติ เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด การโคจรของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เป็นต้น เกิดจากการดลบันดาลของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ขั้นที่สอง ขั้นอภิปรัชญา หมายถึง ขั้นที่สังคมมนุษย์ได้รับการพัฒนายกระดับ ขึ้นมาจากขั้นจินตนาการหรือขั้นขาดเหตุผล มาสู่ขั้นที่มีเหตุผล ผลแห่งการพัฒนาความคิดก็คือ การรู้จักใช้เหตุผลอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ขั้นที่สาม ขั้นปฏิฐานนิยม หรือเรียกอีกอย่างว่าขั้นวิทยาศาสตร์ หมายถึง ขั้นที่สังคมมนุษย์มีวิธีการคิดและแสวงหาความรู้แบบวิทยาศาสตร์ โดยผ่านการสังเกตและการทดลอง เชื่อว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ หาใช่มาจากอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ไม่ จากแนวคิดเรื่องกฎบันไดสามขั้น จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วสังคมมนุษย์ในทัศนะของ Auguste Comte จะพัฒนาเข้าสู่สังคมแบบวิทยาศาสตร์ที่ยึดหลักแห่งความเป็นเหตุเป็นผล ตามกฎธรรมชาติ ความรู้ทุกอย่างได้มาจากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยผ่านการสังเกตและทดลอง ไม่ใช่ได้มาจากจินตนาการ ตามแบบสังคมขั้นที่หนึ่ง และจากการนึกคิดเอาด้วยเหตุผล ตามแบบสังคมขั้นที่สอง